ไม่ใช่พันเนี่ยทีนี้ทีนี้พอไอ้เนี่ยมันออกมาสามเส้น
ขายแพงก็ได้นาน
อ่า
พอเวลาคุณไปปั่นไฟเนี่ยบางทีไม่มันมันไม่ถึงสิบสองโวลต์
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เอาแกนสักใหญ่ขนาดเนี้ยคุณพันขดลวดสามเส้นพร้อมกัน
สามเส้นนะครับ
อืมเข้าไปพันอย่างเงี้ยสามเส้นเหมือนที่ผมทำ
ครับ
ช็อตปลายด้านหนึ่งไว้มันก็จะ คือสองเส้นเนี่ยไว้สามเส้นใช่ไหมแล้วก็ช็อตปลายด้านหนึ่งไว้มันก็จะโผล่มาสามเส้นใช่ไหม
อ่า
คุณเอาสามเส้นเนี่ยไปเข้าตรงนี้
อ่า
ทีนี้คุณสมมติเราเริ่มพันสิบรอบ
ครับ
ด้าน output เนี่ยคุณก็พันกดกดเส้นเดียวนะอาจจะเบอร์ใหญ่ขึ้นแต่พันรอบให้สูงขึ้นสมมติสิบรอบเป็นยี่สิบรอบโวลต์มันก็จะออกมาเป็นสองเท่า
อืม
ทำให้โวลต์ที่ออกมาจาก
เป็นกี่โวลต์ก็ได้
เอ็นตัวเนี้ย โอ้ เพิ่มประสิทธิภาพ
คุณจะเอาเป็นกี่โวลต์ก็ได้ เพราะฉะนั้นสมมติมันเราวัดแล้วเนี่ยเราวัดเราวัด ดี ซี วัด เอ ซี แล้วเนี่ยมันออกมาหกโวลต์เฮ้ยมันไม่ถึงสิบสองเราต้องการสองเท่าแล้วก็พันเป็นสองเท่า
อืม
แล้วถ้าเผื่อไว้ก็เอาสักสามเท่าก็คือข้างนี้ input เนี่ยจำไว้เลยใช้สิบ
มาตรฐานเลยนะครับ
คือมันจริงๆมันใช้เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าที่ผมใช้สิบเพราะว่า
มันอัตราส่วนง่าย
มันจำง่ายแล้วมันเทียบอัตราส่วนได้ง่ายสิบจะสองเท่ากับยี่สิบจะสามเท่ากับสามสิบจะสี่เท่า
ครับ อืม
ถ้าน้อยกว่านี้กระแสมันจะได้น้อยเกิน
ครับ
เพราะนั้นเบอร์ ถ้าเส้นลวดเบอร์เส้นใหญ่ก็ได้กระแสเยอะเพราะนั้นดีวิธีดูสุดดูว่ามันใช้สูตรลวดเบอร์อะไร
เทียบเอาเลย
ใช้เบอร์นั้นน่ะ
อืม
ง่าย
และอีกข้างหนึ่งก็ให้มันใหญ่ขึ้นสักหน่อยหนึ่งเพราะกระแสมันจะสามเท่า
ห้าสิบแปดวิ
ให้ใหญ่ขึ้นอีกสักเบอร์หนึ่งมาใช้เพราะนั้นด้านนี้พัน
ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณลองพันตรงนี้ก็ได้ ผมสอนตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเพราะนั้นเวลาพันเนี่ย
ได้สิบแปดแล้วก็ไปชาร์จสิบสองได้เนาะ
เปลี่ยนหน้าใหม่แล้วกันนะ เท่าไหร่ก็ได้
เอานู้นเลยก่อนครับอาจารย์เอาด้านนี้ครับ
เขาเรียกวงจรก็ ดี ซี ดี ซี converter เหมือนกัน
อืม
ผมก็แปลงมาจากที่เราทำอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
เราพันเป็นสามเส้นเลย เพราะฉะนั้นเราเราพันเนี่ยข้างเนี้ย เราก็พันสามขวด เนี่ยออกมาสามเส้น
อ๋อ
ครับ
ข้างนี้ช็อตหมด
ครับ
ออกมาสามเส้น
ครับผม
เนี่ยไปใส่
ฮัลโหล
หม้อแปลงนี้เลย
ครับ
เนี่ย
ครับผม
ไปใส่ขดลวดของไอ้เนี่ยของกังหันกังหันมันก็จะเป็นช็อตอย่างนี้อยู่
เออ วันนี้วันนี้ผมยังยังอบรมอยู่ยัง
นะ พอไอ้เส้นเส้นที่ออกเนี่ยเราพันแค่เส้นเดียว
ครับ คงจะเป็นพรุ่งนี้อะครับ
ต่อไดโอด
ตัวตัวไหนเหรอครับ
เราบิดไดโอด เอาเป็นบวกลบ
ตัวคาวาซากิสีส้มๆเนี่ยฮะ มันเป็นมันเป็นอะไรเหรอ
วงจรอะไร
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขดลวดเราพันสิบ
อ๋อเกียร์เกียร์รูดใช่ไหมฮะ
สมมติว่าเราต้องการสองเท่าตรงนี้ก็พันยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับไปเช็คดูอีกทีก่อน
อืม
ดี ซี to ดี ซี converter
ครับครับ
ที่เราไม่ต้องมีทรานซิสเตอร์เพราะว่าไอเนี่ยมันออกเป็นกระแสสลับอยู่แล้ว มันเป็นพันอยู่แล้ว
ครับ
มันมาทำได้เลยไม่ต้องสร้างวงจร
อืม อันนี้
อย่างเงี้ยมันก็เป็นสองเท่า
ครับ
นะอัตราส่วนก็คือสองเท่า หนึ่งต่อสอง ก็คุณเปลี่ยนอันนี้เป็นสามสิบรอบมันก็เป็นสามเท่าสี่เท่าเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรามือหมุน วัดโวลต์มันได้เท่าไหร่ หกโวลต์ก็ทำสองเท่าให้ชัวร์ไว้ก็เผื่อไว้เออเผื่อไว้
สามเท่า
สามเท่าให้มันเกินสิบสองไว้
อันอันนี้เราต่อมาจากกังหันไฟฟ้าเหรอเนี่ยอาจารย์
ใช่มอเตอร์กังหันทุกตัวมันจะเป็นไฟสามเส้นอยู่
ครับ
ก็มาเข้าเลยสามเส้นเสร็จ
ก็มาจ้ำกันเลย
อืม
อืม
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นทำได้
อ่ะยิ่งลึกยิ่งลึกยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพอีก
พี่เฟิร์น
ไม่คือเราอยากได้โวลต์เท่าไหร่เราทำได้หมดไง
พี่เฟิร์นอัดเลย
ถ้า ดี ซี ดี ซี converter เป็นจากไฟ ดี ซี
เป็นสี
แล้วเป็น ดี ซี ก็หน้าเมื่อกี้นี้
ครับ
อันนี้สำหรับ เอ ซี แปลง เอ ซี
เอซี
เอา
อัพ เอ ซี แล้วค่อยเอามาเป็น
จะเอาสองร้อยยี่สิบเป็นพันเท่าไหร่ก็ได้นะใช้ตัวเนี้ยทำได้หมด
โอ้
จะเอากี่โวลต์อ่ะพันเอง
โอ้โหอันตรายเนี่ยความคิดเนี่ย
คือ
แต่ถ้าไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ทำสองร้อยยี่สิบเลยเสี่ยง
ตกถ้าพันไม่ถึงให้เออ
ช็อตผิดนี่แม่งระเบิด
ตุ้ม
เออเพราะนั้น
ทำให้เป็นสองร้อยยี่สิบก็ได้ยัง
ใช่
จากจาก
จากเนี้ยสมมุติว่าเราวัดได้สิบโวลต์
อ่า
คุณจะพันไปสองร้อยยี่สิบคุณต้องกี่เท่าอ่ะยี่สิบสี่เท่าผมว่าพันข้างนี้สองร้อยกว่ารอบ มันก็ได้สองร้อยยี่สิบเลย
อืมถ้าถ้าผมมีหม้อแปลง
ก็เสร็จเนี้ย แต่มันจะเป็นไฟสามเฟสนะมันจะไม่เหมือนไฟบ้านเพราะนั้นมันเหมาะสำหรับไปต่อ
อ่า
ดี ซี แล้วแปลงเป็น ดี ซี ทีคือขดเนี้ยมันจะแปลงนี่ชุดหนึ่งขดนี้หนึ่งไฟคลื่นนี้มาครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น เอาพุตที่ออกมาปกติ มันก็ออกมาไปนี้มันจะเป็นสามสามลูกอย่างนี้
เฟิร์นทำไมมันทำอีก
อ๋อเหมือนสามเฟสเลยอะ
เอาพุตนะ
อืม
คือปกติเนี่ยเอาพุตสามเฟสมันจะเป็นอย่างนี้ สอง สามอย่างนี้นะ ลูกหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ และอีกลูกหนึ่งก็จะกลับเข้าไปอย่างนี้นะนี่นี่คือเฟสแรก เฟสที่สองมันจะเหลื่อมหน่อย เฟสที่สามก็จะเหลื่อมหน่อย เราก็มารวมเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นลูกนี้
มันจะเป็นซ้อนกันอยู่แบบนั้น
ไฟมันก็จะมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าโวลต์เนี่ย มันจะเท่ากับ square root สาม ของโวลต์ input นะ
อืมเจ้าสามเฟส
แล้วถ้าอัตราส่วนสองก็คูณสองเข้าไปอีก คูณปกติมันคูณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อยู่แล้ว
แล้วแล้วไอ้ตัวนี้นี่ทำให้เป็นแบบ
อันนี้จากไฟแบตเตอรี่แปลงเป็น
สิบ จากสิบสองโวลต์เป็นสองร้อยได้ไหม แบบ
ได้
ไอ้ตัวนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม
เพราะในยูทูบ ที่มันทำอ่ะต่อหลอด
อันนี้ก็ต้อง
L ต่อหลอด ดี ซี ประหยัดไฟสองร้อยยี่สิบก็ทำได้แต่นี้ขดลวดเนี่ยต้อง
อืม